โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะฮะมิตรรักนักยิงทุกคนนะครับโอเควันนี้นะฮะบอสก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะฮะ user หลายคนที่เคยติดตามบอสหรือเคยดู live stream บอสบอสจะสอนอยู่บ่อยๆนะครับแต่วันนี้บอสจะมาอัดคลิปให้ดูนะครับผมว่าเทคนิคนี้มันดียังไงนะครับเทคนิคนี้บอสตั้งชื่อว่าเหลี่ยมเทพแล้วกันนะครับผมชื่อเหลี่ยมเทพเนี่ยก็คือว่าเป็นการยิงทะลุต้นไม้นะครับผมเป็นการว่าเขาเรียกว่าเรายิงเขาได้แต่เขายิงเราไม่ได้นั่นเองนะครับยิงแบบยิงทะลุเหลี่ยมบ้านทะลุต้นไม้แต่ที่สำคัญนะครับอันนี้มันเป็นเทคนิคนะครับไม่ใช่โปรนะฮะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมเป็นการฝึกซ้อมนะครับอารมณ์คล้ายๆนั่งเล็งลูกยิงนะครับผมนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับผมว่าจะซ้อมกันยังไงวิธีใช้เหลี่ยมเทพที่ทำยังไงนะครับเดี๋ยวว่าจะแนะนำให้สำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับที่เจอคล้ายๆว่าอยากเก่งขึ้นหรืออัพระดับตัวเองไปอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับผมโอเคไป เดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มของก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าเหลี่ยมเทพนี่ใช้ยังไงนะครับผมแล้วซ้อมยังไงถึงจะได้นะครับ โอเคนะอันนี้บอสซ้อมในโหมดธรรมดานะครับผมจะได้ เขาเรียกว่าศึกษาง่ายๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวของมาประมาณนี้แล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับผม การที่ใช้เหลี่ยมเทพนี่ใช้ยังไงนะฮะ สมมุติว่าเอาตรงไหนดี สมมุติว่าเดี๋ยวบอสจะยิงข้างบนแล้วกันเนาะสมมุติว่ามีตัวละครนะครับผมของศัตรูนะฮะอยู่ตรงต้นไม้ต้นนู้นนะฮะต้นไม้ต้นนี้นะครับผมสมมุติว่าอยู่ระหว่างต้นไม้นะฮะ ศัตรูอยู่ต้นไม้ต้นนี้นะครับแต่ถ้าเราออกมายิงอย่างนี้เห็นไหมเราก็จะโดนเขายิงได้นะครับผมเพราะว่าตัวเราเปิดออกมานะครับนะฮะถ้าสมมติว่าเราอยู่ใกล้ๆต้นไม้อย่างนี้เราเห็นต้นไม้นู้นนะครับเราเห็นต้นไม้แต่ว่าเราก็ยิงไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีจุดแดงเห็นอยู่ปะทุกคนเห็นจุดแดงตรงข้างหูผมไหมเวลาสโคปไปมันก็ติดต้นไม้ใช่ไหมครับอันนี้คือมันไม่สามารถยิงได้เพราะยิงไปก็ เห็นไหมติดต้นไม้นะครับผม วิธีการใช้เทคนิคนี้นะครับให้ทุกคนถอยหลังออกมานิดนึงนะฮะ ถอยหลังให้ตรงกับต้นไม้นะครับให้จุดแดงมันหายไปจุดแดงที่ทำให้เรายิงไม่ได้นะครับผมเห็นไหมว่าจุดแดงหายไปแล้วแล้วลองสโคปใหม่นะครับผมเห็นป่ะสโคปปุ๊บเราสโคปได้แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเราก็ไม่โผล่ออกจากต้นไม้เห็นไหมอันนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่เป็นการยิงทะลุยิงทะลุต้นไม้ยังไงนะครับมันเป็นเหลี่ยมเทพยังไงนะฮะดูนะครับทุกคน สังเกตที่กระสุนดีๆนะครับแต่ว่ามันมีคนมาหาผมปะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิด ช่างมันเถอะ ทุกคนดูนะครับว่า มันยิงทะลุต้นไม้สังเกตที่ลูกกระสุนดีๆนะครับลูกกระสุนที่ยิงออกไปนะครับผม ทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นไหมว่ากระสุนมันยิงทะลุได้ มาทุกคนเห็นแล้วนะว่าผมยิงทะลุได้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปใช้กับคนจริงดูนะครับผมว่า ใช้กับplayer ที่อยู่ใน map นะครับว่าเราใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ มันไม่ใช่ใช้ได้แค่เหลี่ยมต้นไม้นะทุกคน ใช้ได้ทุกเหลี่ยมเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหลังต้นไม้หลังเหลี่ยมบ้านหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมกล่องอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดทุกเหลี่ยมเลยนะครับแต่มันต้องฝึกนะฮะเราต้องฝึกให้คล่องนะครับผมแต่เดี๋ยวเราเดินหาคนกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะไปหาคนได้จากตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราวิ่งหาคนนะครับตามที่โล่งนะฮะเพราะว่าเหลี่ยมนี้นะครับใช้ที่โล่งถ้าใช้ตามที่โล่งเนี่ยจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากเลยนะครับผม นะฮะแล้วเทคนิคนี้เหมาะสำหรับการเล่นโซโล่นะครับหรือดูโอนะฮะ เดี๋ยวบอสก็จะแนะนำนะครับว่าข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราวิ่งตามที่โล่งๆเผื่อมีใครมาวิ่งแล้วมาสะกิดต่อมเรานะฮะ ดูเหมือนว่ามันจะเงียบๆยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน เราเจอคนแล้วทุกคนเห็นยัง อ้าว นัดเดียวตายเลย I'm sorry <laughs> โอ้ยังไม่ทันได้โชว์เหลี่ยมเทพเลยนานๆทีจะเจอคนโอ้ตายแล้วหงายท้องเฉยเลยนัดเดียวเอง เขาตกมาจากฟากฟ้า เขาน่าจะเป็น คนที่ตกมาจากสวรรค์ เอาล่ะทุกคนเราเจอแล้วมาแต่เราหาต้นไม้กัน โอเคมีคนเปิดประเดินมาแล้ว เอาละแต่นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะผมว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ น่าจะอยู่หลัง ถังแก๊ส โอเคเรารู้แล้วนะทุกคนเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมเราอยู่หลังต้นไม้ที่เรียบร้อยแล้วศัตรูก็อยู่ข้างหน้าเรานะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเหลี่ยมของเขาเนี่ยจะใช้ได้แบบ 100% หรือเปล่านะฮะเราดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะวิ่งล่อๆเขานะ วิ่งล่อๆเขา ทุกคนดูว่าเวลาซ้อมนะครับผมเวลาซ้อมนะให้ถอยตรงกับต้นไม้ถอยออกไปจนกว่าจุดแดงมันจะหายนะครับถอยมานิดเดียวครับประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม ทีนี้ปุ๊บเราก็ลองสโคปดูนะครับผมเราเหยียบนิดนึงเหยียบทีละนิดได้นะครับผม ต้นไม้บังเรานะครับผม เหมือนเขาหายว่ะทุกคน เขาไม่เปิดเราอะ เราลองหาเหลี่ยมดูสิ เหมือนเขาหนีไปแล้วอะว่าแย่เลย นานๆทีจะเจอคนว่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นพีคกันเลยดีกว่านะฮะ เราเจอคนแล้ว โอเคเรายิงเรียกกันแล้วนะ ดูนะครับผม เขาย่อๆใส่เรานะฮะ เห็นไหมทุกคนผมยิงทะลุต้นไม้ มาชิดผมแล้ว การเล่นเหลี่ยมนะครับผมเป็นไงทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมว่าผมยิงทะลุต้นไม้แล้วเขายิงผมไม่ได้นะฮะเขาพยายามที่จะมาชาร์จเรานะเมื่อกี้นี้แต่ว่าเราเล่นเหลี่ยมเทพนั่นเองนะครับมันเลยทำให้ถึงตัวเรายากนะครับผม เราจะยิงคือเรายิงเปิดมาก่อนหน้านี้แล้วเขาไม่สามารถสวนเราได้เลยคือเขาต้องประชิดเราอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ เทคนิคนี้นะครับผมแนะนำสำหรับสายยิงไกลนะสาย sniper นะครับผมสาย cover ให้เพื่อนนะครับแบบไม่เก่งระยะประชิดนะฮะเก่งแต่ระยะไกลอะไรประมาณนี้นะเล่นเป็นระยะไกลอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะก็แนะนำนะครับผมลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะฮะมาเดี๋ยวเราวิ่งหาคนต่อนะครับเราเจออีกแล้วนะครับผม โอเค เราเห็นแล้ว เห็นไหมเขายิงเราไม่ได้ทุกคนเขายิงเราไม่ได้เห็นไหม ฟืบหลอกล่อเขาหน่อย หลอกล่อเขาหน่อย หลอกล่อเขาหน่อย เขายิงหลบยิงหลบอ่ะทุกคน สงสัยผมคงต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วแหละนี่ ฮะ มีตัวขวามือด้วยทุกคน อ๋อ นี่ตรงกล่องนี่เองครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่า เขาจะพยายามจะยิงผมเห็นไหมเขายิงผมไม่ได้แต่เรายิงเขาได้ดูทุกคนดู งงนะครับเขายิงผมไม่ได้นะเห็นไหมไอ้วอลบังอยู่นะครับผมเป็นไงหัวแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ เหลือเอาบนรถแตกไปแล้วนะฮะเป็นไงทุกคนสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้เราไม่ได้โปรนะเราใช้เหลี่ยมนะครับผมใช้ความเก่าเกมเล่นนะฮะ เล็งหัวสบายๆเลยเมื่อกี้นี้แล้วยิงทะลุด้วยนะฮะ ยิงทะลุไอวอลได้นะครับผมมันไม่ได้แปลว่าโปรนะทุกคนอันนี้เราไม่ได้โปรนะครับแต่ว่าเราเป็นการใช้เหลี่ยมอ้าวมีคนเก็บของเดี๋ยวเราอยู่หลังต้นไม้เหมือนเดิมนะครับผมเขาเห็นเราแล้วอันนี้ให้เขาเห็นเราเลยนะ ข้างล่างมีคนยิงกันด้วยนะครับผม นั่นแน่ เดี๋ยวลองชิดๆเขาหน่อยสิ เผื่อเขาขาดความอบอุ่น วิ่งมาอย่างนี้ แล้วเราจะพยายามทิ้งระยะห่างกับเขานะครับผม ทิ้งระยะห่างเอาไว้นะฮะ ถ้าเราจะเล่นเหลี่ยมนี้นะครับผม เราต้องพยายามทิ้งระยะห่างเอาไว้ระดับหนึ่งเลยนะครับผม ขอไปก่อนนะครับ ขอไปก่อนอย่าเพิ่งให้เขาถึงกระตายนะฮะ มาดูนะครับผม ว่าเหลี่ยมบอสจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ ดู ดูทุกคนดู เห็นไหมว่าผมยิงทะลุต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ดู ยิงทะลุต้นไม้ ไม่ได้แปลว่าโกงหรือเกรียนนะครับมันต้องฝึกเหมือนกันนะ ไปนู่นซะแล้วเขาหนีผมแล้วทุกคนโดนหัว AK ไป2นัดไม่ตายอะครับ เขาต้องหาว่าผมโปรแน่ๆเลย แต่ว่าเราไม่ได้โปรนะฮะอ้าว ไปเล่นเหลี่ยมป้อมซะด้วยสวยเลยนะครับบอกเลยว่ายิ่งเป็นเหลี่ยมป้อมนะครับ ง่ายๆเลยกินง่ายมากเลยนะทุกคนบอกเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะเล่นต้นไม้นี้แล้วกันนะฮะ ทำไมเขาไม่ยิงเรา ทำไมเขาถึงไม่ยิงเราอะทุกคน เฮ้ยโอเคโผล่หัวโอเคยิงแล้วโอเคมันต้องอย่างนี้ตรงต้นไม้แล้วนะ จึ๊บจุดสีแดงจุดสีแดงขึ้นแล้วนะครับผมถอยออกมาจุดหายปุ๊บเช็คนะครับผมว่าต้นไม้ตรงกับเราไหมโอเคต้นไม้ตรงกับเรานะครับต้นไม้บางตำแหน่งที่ศัตรูอยู่นะครับผมเราก็ยิงได้แล้ว เห็นไหมว่ายิงทะลุ นี่แหละคือข้อเสียนะครับ มันจะโดนทางซ้ายยิงได้นะครับทางเฉียงแค่เฉียงเฉียงก็ยิงเราได้แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องขึ้นไปข้างบนแล้วแหละ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เมื่อกี้นี้มันมีพวกเผือกนะพวกเผือกน้อย โอเค เรากลับไปสวนซะหน่อยสิฮะห้าวนะเหรอ ห้าวแล้วเหรอ โอเคนะผมก็พอคร่าวๆนะฮะสำหรับ การใช้เหลี่ยมเทพนั่นเองนะครับผมเหลี่ยมนี้นะฮะมีประโยชน์นะครับผมน่าจะมีประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมหรือว่าคนที่เข้ามารับชมนะฮะน่าจะมีประโยชน์นะครับลองเอาไปปรับปรุงเทคนิคเข้ากับฝีมือของตนเองนะครับผมเอาไปเสริมสร้างเทคนิคของตัวเองนะครับ เทคนิคนี้นะครับ แนะนำสำหรับสายยิงไกลนะฮะสายยิงใกล้นี่คือแบบใช้ลำบากใช้ยากนะครับผม โอเคนะผมถ้าหากถูกใจนะก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเราได้รู้กันนะครับผมโอเคนะแล้วก็อย่าพลาด live stream ทุกๆวันนะครับผมทุกวันเลยนะอย่าพลาด live stream ผมทุกๆวันนะครับอย่าลืมนะกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กด follow ไว้ด้วยนะฮะโอเคสำหรับชอบคลิปนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะอยากให้สอนเทคนิคแบบไหนนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย